เป็นวันโชคดีร่ำรวยเป็นวันที่ทุกคนรอคอย นะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับแนวทาง พี่น้องสปป.ลาวพี่น้องฟังโขงและกับ ตำไทยนะครับโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะครับ ก็จะมาสรุปให้นะครับว่าว่าจะเป็น ออมสิน ไม่ใช่ธกสนะครับวันที่สิบหกและก็รัฐบาล นะครับรัฐบาล วันนี้เป็นตัวไหนอย่างไรก็ มาดูกันพี่น้องต่อไปนะเรามาพูดถึงแนวทางประจำวัน เมื่อวานน่าจะได้ฮานอยกันอยู่เนาะทุกคน นะครับ ยุ่งและก็ลงให้แล้วก็ไม่ได้จับโทรศัพท์อีกเลย นะครับก็ ยุ่งเรื่องบัญชีนี่แหละ <laughs> ของบัญชีเดือนที่แล้วเนาะ อ่ะพิมพ์นอยลาวเดี๋ยวขึ้นให้ข้างเดียวแล้วตามไปด้วยเลขธูป ธกสรัฐบาล นะเดี๋ยวจะ เว้าให้เห็นนะครับนะว่า ไปทำอะไรแล้วมันมันมีเหตุการณ์อะไรซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไหม มันออกทะเบียนรถอาจารย์อยู่ประมาณห้างวดหกงวดติด นะครับ อ่ะพิมพ์นอยลาว นะครับพิมพ์เนี่ยพี่น้อง บ่เห็น <laughs> เห็นเนาะนอยลาว ไปไวนิดหนึ่งนะครับน้อยลาว อ่ะน้อยวันนี้อืม เนี่ยวันที่สิบสี่นะครับวิ่งรูดสองเน้นสองสี่สองห้า นะครับวิ่งรูดสองเน้นสองสี่สองห้านะครับมีความเป็นไปได้ทุกหน่อย ระหว่างพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับ นะ กลัวจะเป็นสองสองก็เป็นไปได้นะพี่นะกลัวเบิ้ลด้วยเพราะสองน่าจะ มาแรง นะแต่อาจารย์ไม่ได้พิมพ์สองสองนะครับ ก็ถือว่ารูดเอา ก็มาเน้นใน เลขท้ายเลขสามตัวนะครับ น้อยลาวอ่ะต่อไปลาวนะครับของพี่น้องสปป.ลาว ได้คือกันพี่น้องอ่าวิ่งรูดสองนะครับเน้นที่สองหกหกสอง สองแปดแปดสองนะครับเลขสามตัวแปด สองหก นะครับนะเลขชุดสี่ตัว สองแปดสองหก นี่คือแนวทาง ตำเล่านัวนัวนะครับ ของพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ใครไม่ทันอ่ะแคปเด้อ ไม่ทันก็แชร์ไปหน้าเฟซของเราไปย้อนดู นะครับไปกอดูย้อนดูโดยเฉพาะไลน์นี้มันจะครบสมบูรณ์ นะครับไม่มีโอกาสมาไลฟ์นะหวยรัฐบาลจะออกในวันอาทิตย์แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมา เรียบเรียง เทียบเคียงแนวทางของรัฐบาลนะครับ นะ นะครับ ใคร ยังไม่เห็นนะครับอ่ะ หรือใครเห็นแล้วนะครับเพราะลงไปหลายรอบลงน่าจะทั่วถึงเดี๋ยวจะเทียบเคียงในเลขเด่นก่อนเนาะนะเลขเด่นก็ถือว่ามามาดีนะครับอ่ะ เลขเด่นนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ไปแปดและเก้ามันมาเก้า สาม นะ หลุดไปงวดหนึ่งสองเดือนตั้งแต่ปีหก เจ็ดนี้หลุดไปสองงวดเด้อพี่น้อง ตอนนั้นมาเง่าๆนะเดี๋ยวเท่าความเบิ่งเอางวดนี้นะครับได้ตัวเก่า นะครับ ได้ตัวเดิม นะครับแปดกับเก้ามาแรงเท่ากันนะแต่อาจารย์ชอบฝั่งเดิมคือแปด นะครับลอตเตอรี่ก็หาซื้อให้ดูอาจารย์เน้นอยู่แปด ห้า ห้า แปด แปด เก้า เก้า ห้าเนาะลอตเตอรี่ นะครับอ่ะ แล้วก็ นะชุดเต็มนะครับ นะก็ดูเลขสามตัว นะครับดูเลขสามตัวคือตัวเน้น นะครับตามนี้ มักบอละ <laughs> อ่ะส่วน ธกสนะครับ ธกสนี่ก็ถือว่าเดินดีนะครับเพราะว่าธกสออกเดือนละครั้งออกทุกวันที่สิบหก นะครับ เดี๋ยวไปไวนิดหนึ่ง อ่ะธกส มักคือกันครับรัฐบาลนะครับ ห้าแปดห้าเก้านะครับวิ่งรูดห้า นะครับวิ่งรูดห้าเน้นห้าแปด แปดห้าห้าเก้าเก้าห้า อาจารย์ให้ประมาณนี้ ธกส สี่หางตัวเจาะนะครับ ทันไหมเอ่ย จนไปถึงรัฐบาลธกสแล้วนะมันจะ สิ้นสุดการไลฟ์เราไม่เห็นฮานอย ก็แชร์ไปในระหว่างสิ้นสุดการไลฟ์เด้อคุณสดใสนะมันติดว่าเท่าความนะต่อไปนะครับเลขธูปนะทุกคนเบิ่งนะ เมื่อเช้ามันเป็นวัน วันพระใหญ่นะครับก็ ทำพิธีขอนะทุกคนดูว่าเป็นเลขอะไร นะครับดูดูตามนี้เด้อ เพราะว่าอาจารย์ไม่ไม่ได้เอาลงในเครื่องว่ามันจะเห็นเป็นภาพอะไร นะครับอ่า แต่มันเลขแปดเด้อตาใจอาจารย์ที่เห็นแต่มันหล่นไงมันเลยล่วง เป็นเหมือนเลขสาม เพราะฉะนั้นก็เลยพิมพ์ให้เป็นสองฝั่งนะครับ ก็ฝั่งซ้ายก็อาจารย์ก็เลยเป็นหนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ฝั่งขวาก็ได้เป็นหนึ่งสามหนึ่งที่แน่ๆหนึ่ง ปิดท้ายปิดหัว เออนะครับ ถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณา นะครับอันนี้คือเลขธูปด้วยพี่น้อง อยู่ประมาณนี้นะ เห็นบ่ล่ะ ประมาณนี้ ธกสสิเลขธูป อ่ะให้หมดแล้วเนาะ และเมื่อเช้านะครับไปหาซื้อพวงมาลัย นะมีงู สองรอบเนี่ยพี่น้องสองรอบเลย ในรอบอาทิตย์นี้แต่เมื่อเช้านี่เป็นวันพระ เลื่อยผ่านใครจำทะเบียนรถอาจารย์ได้นะครับ นะ นะ ใครจำทะเบียนรถอาจารย์ได้ อืม นี่เด้อทะเบียนรถนะครับ อาจารย์ก็ไปหาซื้อเปียดเก้าเนี่ยหายาก <laughs> เขาว่าเลขดังไม่รู้ว่าดังมาแต่ใสนะครับ นะอาจารย์ใส่กรอบรวยสี่สองแปดเก้าพอใส่มามันเข้ามาห้างวดติดนะครับ นะ รอบแรกก็เป็นเต่านะครับก็ น่าจะเป็นแปดเก้างวดนั้นเนาะเออ และ มาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอยู่ เจ็ดเก้าอยู่สามงวดเก้าเจ็ดอยู่งวด นะครับ เจ็ดแปดอยู่งวด นะและงวดนี้ไม่สิเป็นอย่างครับพี่น้อง <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นอ่ะมันเข้ากับเลขเด่นของอาจารย์เด้อก็คือแปดเจ็ดแปดเก้า หรือเก้าเจ็ดเนี่ยอยู่ประมาณนี้ นะครับ งูไหมนะ งูตัวใหญ่นะครับมันเป็นวัน วันพระ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวสิว่าบ่บอก ก็ซื้อนะ ไปเมื่อกี้ได้เจ็ดใบแต่ชุดห้าใบ ชุดห้าใบได้ ชุดหนึ่งแต่ชุดสองใบได้ชุดหนึ่ง หา นะครับหายากเราต้องซื้อตั้งแต่ ใหม่ๆอาจจะได้ ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะครับ นะมันเนี่ยมันครบรอบของมัน นะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับประมาณนี้นะครับใครไม่ทันก็จะเป็นฮานอยลาวออมธกสเลข ธูป หวยใบฟ้านะครับก็ แชร์ไปไว้หน้าเฟซของเรานะครับ สะดวกตอนไหนค่อยมากอดูย้อนดูเด้อนะครับประมาณนี้แหละนะครับชอบก็ค่อย จัดนะครับ